ธวัชบุรี
มีดเสีย
โอเค ใครทำอะไร
พี่ชายคนที่บาดเจ็บ
พี่ชายคนตาย บางคนทำร้ายเป็นเจ้าของบ้านบอก
ไม่ พี่ชายคนเจ็บ
ผู้ทำลายเป็นของบ้าน
อ๋อ เอ๊ะธวัชไอ้งั้นเราแจ้งร้อยเวรธวัชออกมาหน่อย โอเค ไอ้งั้น ก็โอเค มันจะได้เข้าใจกัน ควบคุมไอ้งั้นก็ให้เขาไป เรื่องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวร้อยเวรธวัชบุรีจะมาที่ผมถามแต่ผมเป็นผู้กำกับเมือง มาจากสนามบินเนี่ยแต่ข้าวแอ๊กเป็นยัง โอเค เอา ผมไม่ยังเดี๋ยวมาสอบสวนไป ส่วนเรื่องการทำลายทรัพย์สินเดี๋ยวก็ว่ากันไปตอนแรกมันเฮ็ดที่ไหนก่อนจะได้มาทำลาย
อันนี้แท่งกันแล้วลูกน้อง
ผู้ใดเห็นเหตุการณ์เนาะผู้เห็นเหตุการณ์
รอครับ
คนมาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียว
จ้ามาถาม
ลูกน้องลูกน้อง
มาผู้เดียว
จ้ามาถามแม่คนนี้
บางที่มาเตะคนเมื่อกี้
แม่ เราหลาย
แท่งเราเป็น
เอ้ยเดียวตกลงเขตธวัช
คนถือแท่งคน
เลือดเต็มเลย
เรียนอยู่
เดี๋ยวร้อยเวรเขาออกมา
แผลเดียว
แท่งแผลเดียว
แท่งแล้ว
นายกกุญแจรถไปครับ
พอถึงแท่งเราไป
เดี๋ยววัดรักษาพื้นที่ไว้ให้เขาหน่อย ต้องรอร้อยเวรธวัชบุรี
ไปยังไป
มันลุกตีกันเด้อหรือจังไหน
เพราะท่านเดี๋ยวรู้จักว่าไอ้นี่แป้งนี่เรียนเนี่ยคนงานก็จังมาก
มันแข็งอย่างเงี้ยอย่างนี้
แค่ทีเดียว นี่จะได้
ลูกชายเรา
ใส่เราเอง
ตายแล้ว
แทงคอ
แข้งหน้าหนูจ้ะแข้งเขาแข้ง
แท่งถึงพ่อครับ
เส้นเลือด
ครับ
แผลเดียว
จ้ะแค่เดียว
ไม่ได้แทงกันเลยสาเหตุ
เขาเจ้าสิมาถามครับ
มาถามมา
ตอนแรก
ได้ แล้วอันนี้ยังก่อนเลื่อยเอาเดี๋ยวเฮ็ดใส่เด็กน้อย
เสียใส่ลูกของเพิ่นครับ ที่พอเพิ่นเลยมาถาม
มาถามมา
ครับ แล้วคนนี้ก็เลยแทงเพิ่นเลยครับ
ตายแล้ว
อ๋อตอนนี้ใหญ่ร้อยเวรธวัชบุรีมา เขาเข้าใจนะเดี๋ยวผมรับออกมาเฮ้ยแจ้งได้ยังธวัชอ่ะ ไอ้ที่ควบคุมตัวได้เป็นอาสามารถ เมืองสวงที่มาควบคุมตัว
วิ่งเข้ามาดูสองคนสองนาย
มันทะเลาะกันอยู่
ก็ได้ข่าวว่าลูก ก็เถียง แทงหลังจากแทงกันนะ ก็ได้ยินเสียงร้องเสียงพวกวัยรุ่นเราเนี่ยแหละจะ เลยวิ่งมา เดี๋ยวผม
เดี๋ยวร้อยเวรธวัชบุรีเขาสิมาเด้อจะบอกว่าเพิ่นว่าเนี่ยถูกทุบยังไงนะ
วันนี้พอจะถูกเลยเอาคนเจ็บไป วันนี้ว่า ทำไรกันเลย คือมีดที่ได้ชาเนี่ย ที่มันลงไปย่ายเนี่ยเลยว่า ตอนนี้มันก็เลยคุ้ม นะครับ ย่ายคุณแม่ก็เลยไปยืน เลยโทรแจ้ง191ย่ายก็เลยปิด
ตัวเป็นตัวนั่นกันไม่มาถามเนี่ยก็ยืนไม่มีละมันกับมือจะกันมียังไงกันมียังกันได้ก็ได้จับ ไปตะกอนเดียวผู้นั้นกับเป็นหลานเป็นลูกน้องใต้
ครับ
อันนี้มันก็มีตั้งแต่เขามาผู้นั้นผู้นี้ก็เลยเขาไปเอามีดข้างด้านหลัง แล้วหลังมาได้ก็ยืนลูกตาไม่ได้มายายาก็เรียกไปซื้อนี่สิล่ะ
เอาตรวจที่เกิดเหตุครับเบื้องต้นให้หน่อยครับผมค่อยส่งมอบให้เขาไปนะลูกพี่นะ
ที่นี่กับหมู่นั่นเขามา
เขาอ้างเขา
มาแรงมา10 กว่าคนมาลุ่มขาคนได้
เอาเขียนชื่อเขียนอะไรดู
ตั้งแต่มา
ใช่จุดเป็นแค่กันเรื่องนี้เนาะ
จ้า
ในเด็กแค่ที่เขาเขียน
แม่งไม่ยังสิล่ะ
ถูกตรง
ที่มันข้อเลย ย่ายืนลูกกลางนี่ย่ายืนลูกกลาง ไปสักคนเลยได้กัน เนี่ยเขาเป็นน้อง ไปแข้งมันแรงเนี่ยเรามู่จังไปลุ่มมากอ่ะ มาที่นี่จังก่อนได้กับนู่นเขามาได้กับห้องพอดีมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมารักษาการจังไปของมา ตั้งเป็นตายวันเขามันที่นั่นมันก็มาพังน้ำหน้าบ้านได้อยู่มันสิอยู่เข้าไป ได้กับว่าจะออกมาพอดีกับมีเจ้าหน้าที่หลายแล้ววันเขา10 กว่าคน ยายไปนี้แต่จะอยู่เข้ามา ตาย พอใต้ มันเป็น แก้หมูกระจุกมันมีลูกน้องอยู่หัน ประมาณ10 คนอยู่หรอก10 กว่าคนอยู่หรอก มา
เขาทำ
มีข้างประตูได้ ความเขาจะตั้ง ในบ้าน
ได้
จ้ะ ได้เลย นี่ประตูประตูเลยเปล่าแรงจะใช้ได้เขามองว่ามึงต้องออกมามึงต้องตายแน่นอนเดี๋ยวโทษตำรวจมาเอาไปที่ไม่ปลอดภัยได้บางที
ประมาณ2 วัน
พอดีตำรวจเขามากหลักฐานข้าง ท่านไม่ได้ตายมัน เขามาในบ้านเลย
คือไอ้ผู้ชายนี่เป็นผู้ใดแม่ผู้ที่แท้งนี่
ผู้ที่แจ้งเป็นลูกไส้ย่าย
เป็นลูกชายย่าย
จ้ะ
แล้วผู้ที่ถือแท้งนี่เป็นผู้ใดครับ
เป็นหลานเป็นลูกของไส้
คุณแม่
จ้าหลังหลังติดกันน่ะ เดี๋ยวว่ามันไปต้อยบักม่วงนั่นบักม่วงกองอยู่น่ะ ที่นี่
พี่กับน้องขากันตัวนี้
พี่กับน้องขากันตัวนี้
แม่นลูกผู้หนึ่งเป็นลูกผู้พี่ผู้ตายเป็นลูกผู้รอง
ผู้ย่ายชื่ออย่างไรย่าย
ได้เงื่อนสี
สีนั่นคุณ
ท่านไปใช่
พันธุ์ไทย
อันนี้คือเขามาพัง บ้านเขาเนาะ
อายุกี่ปี
ได้
บ้านเลขที่นี่แล้ว
บ้านเลขที่
บ้านที่ย่ายอยู่ไหน
บ้านเลข
เอามานี่ละเกิดที่นี่เขาที่นี่ละ
อันเอาที่นี่เขา บ้านมัน126
หมู่10 หมู่ 16ตำบล
นิเวศละ
ได้มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อบ่
มีอยู่จ้ะ
หมายเลข
088
31
3